สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาทำคลิปคนรอรักเก่ากันให้เสร็จนะจ๊ะ สวัสดีเมื่อวานมีใครโชคดีกันบ้าง อ่ะ มาแชร์กันบ้างนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันว่าคนรอรักเก่าค่ะ คนรักเก่าของคุณจะกลับมาไหมสำหรับคนที่รอ คนรักเก่าก็ต้องเลิกไปแล้วถูกไหมแล้วรอเขาอยู่ ควรรอไหมควรรอหรือควรพอ เออเขาจะกลับมาไหมทำไมเขาถึงไม่กลับ เออมีโอกาสที่เขาจะกลับมาอีกไหม มีบุญมีวาสนา มีกรรมที่สัมพันธ์กันอีกไหม เออ มาเรามาดูกันนะจ๊ะ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ขอดูพลังงานหลักของคุณก่อน พลังงานหลักของคุณคืออะไร ตอนนี้ชีวิตคุณเป็นไงบ้างคะ ชีวิตคุณโดยรวมๆน้ำ งานหนักงานเหนื่อย ชีวิตเหนื่อยล้าเหมือนกันนะ สิ่งที่คุณแบกรับความรับผิดชอบหน้าที่ก็มีเยอะอยู่นะ อืม ความรับผิดชอบหน้าที่สิ่งที่แบกรับ น้ำอาจจะโอ้ช่วงนี้งานงานเยอะเลยเหรอ งานเยอะเลยจ้ะงานเยอะงานหนักงานเหนื่อย งานมาหลายอย่างทีเดียว อ่ะโอเคอ่ะครอบครัว ครอบครัวมีความสุขได้ ถ้าเป็นคนที่แบบมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องหรือเป็นคนรักพ่อแม่พี่น้อง จะมีโอกาสได้กินอาหารร่วมกันพูดคุยปรึกษาหารือกันอะไรอย่างเงี้ย มากันที่ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ อืม มากันที่สิบไม้เท้า สิ่งที่คุณแบกรับสิบไม้เท้า อืม ความต้องการความปรารถนางานการที่เข้ามาเยอะ มีงานใหม่ๆ มีทั้งงานใหม่ งานเก่าที่คุณจะต้องรับผิดชอบ มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่ในใจนะคะ มีความมีความโดดเดี่ยว ต่อให้มีคนรายล้อมคุณมากแค่ไหน คุณรู้สึกถึงความโดดเดี่ยว ถึงความเหงา ถึงความรู้สึกที่ไม่ถูกเติมเต็ม แต่รอบตัวคุณเนี่ยนะ ไพ่ของไม้เนี่ย ไพ่ของไม้เท้าเนี่ย ไพ่ของความต้องการ ความปรารถนา หรือไพ่ของการทำงานเนี่ย ขึ้นมาลายล้อมถึงห้าใบ ช่วงนี้ชีวิตก็ทุ่มเทกับการทำงานเนาะ เหมือนกับคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานในหน้าที่ใหม่ๆ และคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดี คุณจะทำงานที่รับมอบหมายมาให้เสร็จสำเร็จลุล่วงไปได้ดี ใช่ มันหนัก มันเหนื่อย หรือบางคนอาจจะได้กลับไปทำงานที่เดิมที่เก่า สมมติว่าถ้าคุณแบบ อาจจะย้ายแผนกมาจะได้กลับไปทำงานแผนกเดิม หรือในบางคนรับจ็อบมาแล้วทำงานตัวเนี้ยจบไปก็อาจจะได้รับมอบหมายงานโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา คุณกำลังมองถึงอนาคตมากกว่าเรื่องสิ่งอื่นใดหนึ่งอนาคตที่มันจะก้าวไปด้วยความมั่นคง เริ่มวางแผนให้กับครอบครัว เริ่มวางแผนให้กับบุตรบริวาร เออ การวางแผนสำหรับชีวิตที่มันดีงาม ดีงาม มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังตัดสินใจไม่ได้ บางคนอาจจะอยากออกจากงานไหมหรือบางคนอยากจะทำเป็นทำงานพิเศษเพิ่มเป็นงานที่สองใช่ดูมันหนักมันเหนื่อยหน่อยแต่คุณก็อยากจะทำอ่ะตัวคุณเองคุณรู้รู้จักตัวคุณเองมากเพราะว่าคุณจะมีความรับผิดชอบในหน้าที่ได้ดีเรียกว่าการรับผิดชอบในหน้าที่ได้ดี นะจ๊ะถ้าตรงนี้เนี่ยเหนื่อยมากนักพักนิดนึงแล้วกัน มองถึงการพักการที่จะรีแลกซ์เพื่อจะหาพลังงานแล้วก็พลังในการต่อสู้ชีวิตจะได้ไม่เศร้าหมองเกินไปคุณมีความรู้สึกถึงบางคนไปทำงานเกี่ยวกับพวก ครูบาอาจารย์ งานราชการ วงการศึกษาที่ปรึกษา พวกการแพทย์ได้พวกการแพทย์แพทย์พยาบาลอะไรแบบนี้ก็ได้นะอืม หรือว่าทำงานที่ต้องใช้การเดินทางพวกโลจิสติกอะไรแบบนี้นะคะ มองถึงตัวคุณเองช่วงเนี้ยมันก็มีความสุขสุขทุกทุกปะปนกันไปแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่คุณจะต้องเลือกหรือตัดสินใจเลือกเดินค่ะ แต่คุณยังไม่ได้ไม่ได้อยากเลือกหรอกมันเหมือนกับคุณกลัวละล้าละลังในใจอีลักอีเล่นอยู่ข้างในว่าจะเอาอย่างไรดีนะคะ ถ้าคุณรอบางคนเนี่ยคุณรออะไรอยู่รอความเหมาะสมรอจังหวะรอจังหวะที่จะ วางแผนสำหรับอนาคตหรือบุตรหลานบริวารให้ดี ไพ่ของคุณจบด้วยสิบถ้วย เป็นไพ่ของนักวางแผนเป็นไพ่ของคนที่แบบนั่งปรึกษาหารือกันคุยกันถึงเรื่องครอบครัวคุยกันในสภาวะที่คุณจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านั่นค่านี่สิ่งที่คุณแบกรับอาจจะต้องปรึกษาหารือกันว่าจัดสรรปันส่วนอ่ะคนนี้จ่ายนั่นคนนั้นจ่ายนี่หรือว่าจริงๆคุณก็พร้อมที่จะแบกรับคุณมีความรู้สึกว่าคุณก็พร้อมที่จะแบกรับตรงจุดจุดนี้แต่วันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วท้อมากๆเลยแต่ชีวิตของคุณเนี่ยทำเพื่อครอบครัวครอบครัวมีความสุขดีนะคะ จบด้วยสิบถ้วยเนี่ยครอบครัวมีความสุขบางคนได้อยู่กับพ่อกับแม่บางคนอยู่กับพี่กับน้องเออ มีความสุขอยู่นะถ้าคุณมีครอบครัวแล้วด้วยถ้าคนเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีลูกหนึ่งคนชีวิตคุณก็ดูมีความสุขในที่ของคุณอยู่เพียงแต่ว่าการงานที่ดูมีปัญหาการงานที่จะต้องตัดสินใจ ชีวิตมันก็มีความสุขในบางด้านบางด้านก็ไม่ได้มีความสุข และมันมีสิ่งที่ต้องแบกรับและรอคอยค่ะบางคนรอคอยอะไรเก่าๆในชีวิตรอคอยความสำเร็จก็ได้คุณอาจจะทำหน้าที่ของคุณหรือคุณโฟกัสกับงานกับเงินเพื่ออะไรเพื่อขั้นเงินเดือนเพื่อการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพื่อทำให้ตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงการมั่นคงในการก้าวหน้าและมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานนะจ๊ะอารมณ์นั้นถ้าถามว่าสิ้นปีนี้มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมมี เจ้านายจะเล็งเห็นผลงานเจ้านายอาจจะเพิ่มขั้นให้คุณเลื่อนเงินเดือนให้คุณได้โบนัสหรือได้อะไรที่สมใจคุณนะจ๊ะน้ำ นี่คือพลังงานของคุณ นะจ๊ะ นี่คือพลังงานของคุณอ่ะไปดูซิว่าคนรักพลังงานของความรักเก่าล่ะ พลังงานของความรักครั้งเก่า อืม ความรักครั้งเก่ามันเป็นยังไง พลังงานที่ผ่านมา และทำไมถึงเลิกกัน ความรักครั้งเก่าเหรอ พลังงานความรักของคุณเนี่ยมองถึงการเดินออกมาทั้งๆที่ไม่ได้อยากเดินใช่ มีใครบางคนเจ้าชู้ในที่นี้ไหมมีใครบางคนมีตัวเลือกเยอะไหมหรือมันพังมันจบลงไปเพราะใครคนหนึ่งไม่ได้ไม่ได้อดทนเช่นเคยอีกแล้วเขารู้สึกถึงความรักอ๋อมันมีความรักมีความมั่นคงแต่มันมีอะไรอ่ะ มันมีความรู้สึก คือจริงๆมองถึงพลังงานของคุณสองคนในความรักอะมีความรักให้แก่กันนะคะ Two of Cups ทีเดียวแต่ใครบางคนในที่นี้อยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกและมันจะต้องอดทนในความสัมพันธ์จนความอดทนมันสิ้นสุดลงมันมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้บาดหมางค้างคาใจไม่สบายใจแต่คุณยังสามารถที่จะจะให้อภัยหรือคุณสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ในหลายๆครั้งแต่พอเกิดการทะเลาะกันบาดหมางกันเนี้ยมันเกิดรอยร้าวในใจมันเกิดเป็นแผลในใจอืมมันเหมือนมีคนใจร้อนนะมีคนใจร้อนเอาแต่ใจอยู่ตรงนี้ทำไมเลิกกัน เลิกกันเพราะใครบางคนไม่โสดค่ะ อยู่ในสถานะที่ก้ำกลืนฝืนทนไม่โสดเปิดเผยไม่ได้ค่ะหรืออาจจะอีกคนอีกสถานะหนึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องไม่เห็นด้วยในความรักความสัมพันธ์มีใครบางคนมากั้นกลางระหว่างคุณสองคนนั่นแหละปัญหามีเข้ามาเยอะมากๆในความรักนี้ดูเหมือนไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบและไม่ง่ายจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหมดความหมดหมดความอดทน หมดความอดทนหมดความรู้สึกที่จะปรับตัวที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะแก้ไขมันเป็นความรู้สึกครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ว่าในความรักความสัมพันธ์จากเท่าที่เห็นในไพ่เนี้ยมันเป็นความรัก มันเป็นความรักเป็นเป็นความผูกพันมันเป็นความรุ่มหลง ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบไหนเป็นความรักเป็นความหลงหรือเป็นทุกข์บางทีเรารู้ทั้งรู้ว่ากับสถานการณ์ที่เป็นไปในความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดเรื่องเก่าๆเกิดเรื่องเดิมๆเกิดสิ่งซ้ำซากในใจแต่เราก็ยังพยายามทนแต่วันหนึ่งคนเรานะ ถ้าเราชอบใครสักคนรักใครสักคนน่ะและเราต้องอดมีน้ำอดน้ำทนมากๆมันก็ไม่ไหวเนาะ มันมันเหมือนกับ ฟางเส้นสุดท้ายมันขาดบึงออกไปอารมณ์เนี้ยอืมแต่ถามว่าความรักอยู่ตรงนี้ไหมใช่มันยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ บางทีก็มาจากความหึงหวงค่ะ มาจากการ control ที่จะหึงเราเกินไป หึงแบบหึงอะไรขนาดนั้น เออ จะหึงอะไรจะขนาดนั้น จะหวงอะไรขนาดนั้น <laughs> หึงหวง หึงแรง หวงแรง อืม หรือว่าไม่พอใจอ่ะ มีความรู้สึกเขาไม่พอใจเรา ก็อาจจะหึงอยู่นะ แต่เขาก็ไม่พูดออกมา แต่เรารู้ได้ รับรู้ได้ถึงความไม่พออกพอใจ รับรู้ได้ถึงพลังงานที่มันดราม่ากับชีวิตมากๆ อารมณ์นี้นะจ๊ะ อ่ะ คนรอรักเก่า คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ คนรอรักเก่า คนรักเก่าจะกลับมาไหม ไม่อาจารย์ยังอยู่นะ คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ The Star คุณอาจจะดีลกับราศีเมื่อกี้ราศีสิงห์เนาะ ราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีกุม ราศีกุมคนรักเก่าจะกลับมาไหม ชัดเจนความต้องการ สีดาบ ห่างกันสักพัก ขอความชัดเจน มีใครโมโหในที่นี้ ดูโมโหมาก ดูเป็นความรู้สึกว่าโมโหมาก มีความรู้สึกต้องการความชัดเจนที่มากกว่านี้ ทบทวนความสัมพันธ์ คนรักเก่าจะกลับมาไหมหรอ มันมองถึงความสัมพันธ์ที่อยู่กันตรงนี้ต้องอยู่ในระยะเวลาอยู่ในจังหวะที่ต้องทำใจมากๆเลยนะ แล้วก็ที่การที่เดินออกไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการ ไม่ใช่ว่าไม่รัก หรือไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ อยากได้ แต่อยากได้ความชัดเจนในสถานะนี้ให้มากยิ่งขึ้น คอยตอกย้ำบอกอยู่บ่อยๆว่าเรายังรักกันยังต้องการกันหรือใครในที่นี้เนี่ย มันมีครอบครัวเข้ามาเอี่ยว มันมีความรู้สึกว่ามีความอิจฉาไหม มีความรู้สึกว่าอะไรกับครอบครัวอะไรกับครอบครัว ใครไม่โสดค่ะ คุณไม่โสด เขาไม่โสด หรือต่างคนต่างไม่โสดค่ะ มีความใจร้อน เหมือนเขาคิดว่าช่วงเนี้ยเราอาจจะมีใครบางคนที่ห่างกันสักพักเพื่อไปอยู่กับครอบครัวก็ได้นะ อืม รักที่ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางจากสายตาผู้อื่น เพราะฉะนั้นมันมีเหตุของการห่างกันค่ะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็หัวร้อนมากเลย หัวร้อนในความรู้สึกของเราที่ว่าทำไมต้องไปหยุดตรงนู้น ทำไมต้องทุ่มเทกับทางนู้น เกิดความอิจฉาริษยาในใจ การอยู่กับครอบครัว เขาอาจจะอยากให้เราในชีวิตเราเขาอาจจะอยากให้เรามีเขาคนเดียวในชีวิต ไม่ต้องมีครอบครัว ไม่ต้องมีพ่อแม่พี่น้องก็ได้นะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่า หวังเหลือเกิน เขาจะกลับมาไหมอ่ะ ใครบางคนอยู่ในทะเบียนสมรสนะ ใช่ justice อืมบางคนดีลกับทหารตำรวจราชการนะคะ คนที่ทำงานด้วย กลับสิทำไมจะไม่กลับ ถามว่าเขาจะกลับมาไหมกลับค่ะ ช่วงนี้เขาปล่อยให้คุณต่างคนต่างปล่อย อาจจะเป็นคุณที่ปล่อยเขาหรือเขาปล่อยคุณก็ได้ เราห่างกันสักพักหนึ่งถอยห่าง เพื่อมอง เพื่อมองถึงปัญหา ถอยห่างเพื่อมองถึงสถานการณ์ ถอยห่างเพื่อรักษาระยะความสัมพันธ์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ห่างกันตอนนี้เดี๋ยวมันพังพินาศไปหมดเลย เรายิ่งอารมณ์แรงๆ เรายิ่งมีความโมโห เรายิ่งโทโสอยู่เนี้ย เราจะใส่ไปเต็มเหนียวกับอารมณ์ คืออารมณ์มันมาแล้วมันพาให้เราพังพินาศไปได้หมด เพราะฉะนั้นการห่างกันสักพักหนึ่งถอยออกไปเพื่อตั้งหลักหาเหตุหาผลให้อารมณ์เย็นก่อน ให้อารมณ์เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกัน มันห่างกันกี่ครั้งแล้วล่ะ จริงๆปัญหามันมีเยอะนะในในในไพ่ที่อาจารย์เห็น มีปัญหา มีอุปสรรค มีความไม่ลงรอยกัน แต่บางปัญหาแก้ได้ แต่บางปัญหามันแก้ไม่ได้ คุยกันไม่รู้เรื่อง เคลียร์กันไม่รู้กี่หน ชัดเจนกันไปแล้วด้วยแหละ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังทำ แบบคิดซ้ำๆเดิมๆ หรือไม่ยอมวางเหตุผลเรานั้น อารมณ์ประมาณนั้น เดี๋ยวก็กลับค่ะ อืม ควรรอไหมล่ะ ควรจะรอไหมคะ The High Priestess โอ้โห อารมณ์ตอนนี้นะมันพร้อมบวก พร้อม มันพร้อมบวก มันคิดมาก มัน มันแบบ มันเสียใจ มันมีความรู้สึกไร้คุณค่า ถูก ถูก ถูกไร้คุณค่า The Moon โอ้ย ความรู้สึกของคุณมันแย่ ถามว่าควรรอไหมเหรอ ถ้าคุณรักเขาก็รอไปค่ะ จริงๆอ่ะ คุณรู้อยู่ว่าในความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไง คุณทุกข์ใจ คุณทุกข์กาย คุณรู้ว่าจะเลิกก็เลิกไม่ได้ แต่จะไปต่อก็ไม่ได้สุข อยู่ตรงกลางระหว่างปากเหวกับ ปากเหวเลยแหละ มันเหมือนกับอารมณ์มันพาไปอะ ความเสียใจประดังประเดเข้ามา ความรู้สึกของความไม่มั่นคงของความไม่ชัดเจน เขาจะทิ้งเราใช่ไหม เขาจะไปเราแล้วใช่ไหม อีกบางอารมณ์ก็รู้สึกว่าทิ้งก็ทิ้งไป ฉันก็มีค่านะ ฉันก็มีคนเข้ามาเยอะนะ ฉันก็ไม่ได้แคร์ ฉันก็ไม่ได้สนใจนะ อีกอารมณ์หนึ่งก็คือแต่ฉันรักเธอนะ เธออย่าไปไหนเลย ถึงเราจะทะเลาะกัน เราก็ยังมีกันและกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ประดังประเดไปหมดเลยอารมณ์คุณช่วงเนี้ย อารมณ์ขุ่นมัวมาก อารมณ์หวาดกลัว หวาดระแวง อารมณ์ไม่นิ่ง The High Priestess เป็นอารมณ์ที่แบบ หนึ่งวันพันเรื่องราวอ่ะ ในหนึ่งวันน่ะมันมีหลายวินาทีที่บางทีอารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย บางทีก็จะบอกรัก ฉันรักเธอเหลือเกิน ฉันขาดเธอไม่ได้หรอก บางทีก็บอกไปเลย ฉันจะไม่อยู่กับเธอแล้ว เป็น The High Priestess เป็นเหมือนไบโพล่าค่ะ คบบางคนที่เป็น High Priestess ในระยะ ในมันมีหลายระยะนะ ส่วนใหญ่เป็น High Priestess จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ แต่ถ้าเป็นระยะที่มากเกินไปมั่นใจมั่นอกมั่นใจ คนที่เป็น The High Priestess น่าสงสารนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกหรือความโมโหได้ เวลาโมโหแล้วเนี่ยแบบถ้าควบคุมไม่ได้เนี่ยมันระเบิดเหมือนปรมาณูลูกใหญ่ ที่มันพร้อมเผาผลาญทำลายสิ่งข้างในให้เรียบไปหมดเลย นั่นแหละ แต่บางคนอาจจะเออรู้ว่าอารมณ์ไม่ค่อยดี แต่มันมันมันกั้นไม่ได้แต่มันก็จะเป็นระเบิดลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยมันเผาผลาญ มันดูเหมือนควรรอไหมเหรออารมณ์มันแบบเสียใจอะเสียใจผิดหวังแต่รักนะ เสียใจมากๆ แล้วกลับมาแล้วมันก็ไม่ควรจะรอหรอกเพราะว่าตัวกลับมาแล้วมันก็เหมือนเดิมแหละปัญหามันก็คงเดิมๆปัญหาเก่าๆซ้ำๆย้ำๆฉันก็เบื่อกับปัญหาพวกนี้เหลือเกินอะไรเงี้ยแต่ฉันรักเขานะอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ <laughs> มันเหมือนอารมณ์แบบ รักเขา รักเขาเสียใจรักเขามากเลยเสียใจมากๆในสิ่งที่เขาทำให้ผิดหวังในสิ่งที่เขาไม่สนใจในสิ่งที่เขาทำให้ช้ำใจ ควรรอไหมชั่งน้ำหนักตัวเองดูค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณปากคุณอ่ะคุณอาจจะพูดไปว่าฉันไม่รอฉันไม่แคร์ฉันไม่สนแต่ใจจริงๆอ่ะมันพูดมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ายอมรับความจริงได้ไหมว่าในใจจริงๆอ่ะคุณรักเขาคุณอยากมีเขาไอ้อารมณ์ต่างๆที่คุณมีอ่ะคุณรักเขามากเกินไปไงอารมณ์มันพีคมากตอนเนี้ยรักมากหวงมากหึงมากต้องการมากไม่อยากหาเหตุผล ถามว่าควรรอไหมเหรอ คุณรู้คุณรู้คำตอบแล้วว่าคุณคุณคิดเหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณไม่คิดหรอกคุณก็ทบทวนในความสัมพันธ์นี้ทบทวนทั้งข้อดีข้อเสียรู้ทุกอย่างในความสัมพันธ์แต่คุณอาจจะอยากมีเขาไว้ก็ได้คุณรู้ว่าโอเคถึงการที่จะรอและการกลับมานั้นความสัมพันธ์มันก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ ไปแบบเรื่อยๆไปแบบไม่มีทิศไม่มีทางไม่มีสถานะสิ่งที่มันมีอยู่นะตรงนี้คือใจที่หล่อเลี้ยงความรักเพราะคุณมีความรักมีความต้องการมีความอยากให้เขาอยู่ตรงนี้ประมาณอย่างนั้น รอไหมหรออืม ไพ่บอกว่าจริงๆไพ่บอกนะ อาจารย์ไม่ได้บอกไพ่บอก คุณอาจจะดีลกับพฤษภ The Moon ราศีมีน The Star ราศีกุมค่ะตุลค่ะ ถามไพ่บอกว่าจะอยากจะอยากให้รอไหมเหรอไพ่บอกอย่ารอเลย ถ้าคุณ ถ้าคุณสามารถที่จะเดินหน้าไปได้ อย่ารอเลย ซึ่งคุณรู้อยู่ว่าตอนเนี้ยคุณอยู่ในสถานะอะไรคุณไม่ได้มีสถานะต่อให้เราคบกันไปต่อให้กลับมากี่ครั้งกี่หนเราไม่ได้มีตัวตนในความสัมพันธ์นี้เลยนะ เราไม่สามารถเปิดเผยได้นะคนก็รู้ไม่ได้นะคุณรักคนผิดไหมผิดที่ผิดทางผิดศีลธรรมผิดสถานการณ์ไหม ไพ่ The Hierophant ไพ่ The Hierophant เนี่ยจริงๆคุณเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณ พยายามชี้แนะชี้แนวทางให้กับคุณ แต่คุณทำที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกไหม คุณรู้บางสิ่งบางอย่าง คุณรู้แล้วเหตุการณ์บางเหตุการณ์ คุณร่วงรู้มันแล้ว แต่คุณก็ไม่ได้ทำอะไร บางทีสิ่งอาจสมมติว่าคุณคบกันอยู่กับใครคนหนึ่งที่ตอนแรกคุณไม่รู้หรอกว่าเขามีคนของเขา คุณไม่รู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะ ผลักดันพยายามจะทำเข้าฝัน พยายามจะบอกว่าเขามีเจ้าของแล้ว จะได้ให้คุณตื่นจากความเป็นจริง จากความฝันให้อยู่ในความเป็นจริง แต่พอคุณรู้แล้ว คุณก็ไม่ได้ทำอะไร คุณก็รู้แล้วอาจทีนี้พอรู้แล้วไปอยู่ในสถานการณ์ที่เกินไม่เข้าขายไม่ออกเลิกไม่ได้สังงั้นอย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าจริงๆตัวคุณนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีคุ้มครองอยู่ ถ้าคุณกำลังเดินทางผิด ถ้าคุณกำลังไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกศีลธรรม ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ดีไหม เพราะการที่คุณจะตะลุยเดินหน้าให้โอกาสในความสัมพันธ์รอให้เขากลับมาก็ตาม การรอคอย การการเริ่มต้นใหม่ คุณก็รู้จุดจบในความสัมพันธ์แล้วนะ จริงคุณก็รู้ แค่มีใครคนนี้อยู่แต่ความทุกข์มันมีมากเหลือเกิน สู้คุณตัดตัดไปเลยดีไหม คือคุณจบจบไปเลยไหม เจ็บแล้วจบดีกว่าไหม ใจคุณแข็งพอหรือเปล่า รู้หมดแล้วแหละ บอกแล้วไม่ใช่ว่าไม่รู้นะ รู้ในการกระทำคนที่รู้ดีที่ตัวเราเองนั่นแหละ เราอยู่ในตรงนั้นเนี่ยทำไมเราจะไม่รู้เราทุกข์ไหม เรามีความสุขกับมันไหมตรงนี้ มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ไหม มันไม่ได้มีความสุขไง โอเคไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอย่ารอเลย อ่ะ แล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อ ถ้าเขากลับมา ความสัมพันธ์ <laughs> พูดตรงๆนะ การกลับมากลับมากี่ครั้ง คุณถามตัวคุณเองดู มันกลับมาเริ่มกันกี่ครั้ง มันกี่หนแล้วที่ในสถานการณ์เนี่ยเป็นแบบนี้ เป็นแบบไหน เป็นแบบเรามาเริ่มต้นกันใหม่ แต่ความสัมพันธ์มันก็ไปไม่ได้อยู่ดี มันเริ่มที่จะบาดหมาง มันเริ่มที่จะที่จะเราจะรู้สึกว่าเราถูกเอารัดเอาเปรียบ เรารู้สึกว่าเราไม่มีตัวตน เรารู้สึกว่าเราไม่โอเค กลับมาก็จบกันอีกแหละ จบ กลับมาก็จบ และในทิศทางของความสัมพันธ์ระยะยาวๆ วันหนึ่งคุณสองคนก็ต้องจบกันค่ะ จริงๆ วันหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องจบลงแน่นอน แต่คุณจะพยายามยื้อให้มันไปยืดยาวขนาดไหน หรือคุณจะยื้อไว้เพื่ออะไร นั่นมันคือเหตุผลของคุณ หรือคุณบอกว่าเออพยายามทำใจอยู่ รอให้ทำใจได้ก่อน บางคนทำใจโดยแบบขอเป็นเพื่อน ขอเป็นกัลยาณมิตร ซึ่งมันเป็นแค่คำ คำพูดที่หลอกตัวคุณเองเท่านั้นแหละ เพราะว่าการที่เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร คุณแค่อยากเขาอยู่ตรงนี้ คุณยังตัดเขาไม่ได้ ยอมรับเถอะว่าคุณรักเขา เพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์ความผูกพันเวรกรรม เวรกรรมกรรมอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำของเรา เราทำสิ่งไหนเราก็ได้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอยู่กับคุณค่ะ ถ้าคุณจะเดินลงไปกับตรงนี้ต่อก็ไม่ได้ว่า แต่ถ้าคุณจะถามว่าในอนาคตเราสองคนจะได้คอมมิกไหม ไม่ คุณรู้อยู่แล้วด้วย ก่อนที่คุณจะมาถาม แต่คุณไม่แน่ใจ คุณอาจจะรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะบอก อ่า อ่า เซนส์ เซนส์ของคุณบอกคุณอยู่แล้ว แต่คุณก็อาจจะไม่เชื่อ ยังอยากจะหาคนการันตียืนยัน อืม ยังไงก็ไม่ได้ค่ะ นะ อ่า คุณเป็นคู่กันไหม คู่แบบไหน คู่กันไหม เป็นคู่แบบไหน คู่กรรม The Death The Sun ใหม่อะ โอ้ โอ้ แม่เจ้า The Devil The Death The Sun The Devil คุณเป็นคู่ไหม คู่กรรมค่ะ คู่กรรมที่เราวันหนึ่งที่เรามีจิตใจไปหวั่นไหวกับใครคนนี้ ด้วยความหลงไหลในหน้าตา หลงไหลในฐานะ หลงไหล คุณอาจจะต้องการ ความต้องการของคุณอยากเจอใครสักคนที่มีความเพียบพร้อมคุณเจอแล้ว แต่คนคนนี้ไม่โสดหรือเปล่า เขาโสดไหม เขาไม่โสด เขาเป็นแม่ของลูกใครสักคน คุณจะไปยื้อแย่ง ไปแข่งขัน ไปแย่งชิงมาหรือ ในกรณีนี้นะอาจารย์เห็นคนไม่โสดค่ะ คุณไม่โสดหรือเขาไม่โสดหรือต่างคนต่างไม่โสดไม่รู้อะ มันเป็นคู่กรรมกันค่ะ ในชาติอดีตคุณสองคนอาจจะเคยทำบุญกันมา เคยอาจจะอยู่กันเป็นระยะเวลาใหญ่ๆ พอมาตรงนี้ก็ยังเย้กันไปเย้กันมา ยังไม่จบสิ้น ยังไม่จบ ยังลากกันไปอีกยาว ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นนะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มากี่ปีแล้วคะ สามปี สี่ปี ห้าปี มันเหมือนจะจบกันไม่ไม่วันละร้อยรอบอะ มันเหมือนทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ มันเหมือนมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่นั่นแหละ นั่นแหละ แต่มันก็ไม่เลิกกัน เหมือนเราก็ไม่ได้มีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ แต่เราก็ไม่เลิกกัน เราเรารู้สึกว่าเรา เราแบบเหมือนทั้งรักทั้งแค้นอะ ทั้งรักทั้งแค้น ทั้งรักทั้งโกรธ ทั้งรักทั้งเกลียด แต่เราก็ไม่เลิกกัน <laughs> โอเคไหม ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำหน่อย ห้าดาบ อ่ะ ห้าดาบ สี่ สี่เหรียญ ไพ่บอกว่าบางครั้งบางทีการยึดติดกับอะไรมากๆ การยึดติดการหวงแหนในสิ่งที่ไม่ได้เป็นของเรา เขาอาจจะไม่ได้เป็นของเรามาตั้งแต่ต้น เราไปหวงแหน เราไปยึดติด เราไปหวงแหน เราโอ้ถ้าแบบ ถ้าคนเนี้ย ถ้าเราไม่ได้คนเนี้ย แล้วคนอื่นเอาไปซะเสียดายจากคนคนเนี้ย เขาดีมาก ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันมีคนอีกมากมายก่ายกอง มันมีคนในโลกใบนี้อีกห้าสิบล้านคนที่จะเป็นของคุณได้ ไม่ใช่คนนี้ที่เขาไม่ใช่ของ อย่าไปหวงแหนอะไรที่ไม่ใช่ของเรา เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเราค่ะ เขาอาจจะเกิดมาเพื่อคนอื่น นะเขาอาจจะไม่ใช่ของของเราตั้งแต่แรกแล้ว อะไรที่ใช่ไม่ต้องพยายามอยู่เฉยๆก็ใช่อยู่เฉยๆดวงจิตสองดวงมันจะตามหากันจนเจออะไรไม่ใช่คือไม่ใช่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ at sign A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ